เพราะฉะนั้นเนี่ย จะให้ความจงรักภักดีของคนที่เคยเกื้อกูลกันมาข้ามภพข้ามชาตินี่นะความปรารถนาดีต่อกันทั้งพระมหากษัตริย์ที่มีต่อประชาชน ประชาชนที่มีต่อพระมหากษัตริย์เนี่ยมันเลือนหายไปจากจิตวิญญาณของ คนไทยที่ มีองค์ประกอบอย่างนั้นมีเหตุปัจจัยมาอย่างนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอก นะ แล้วถ้าเขารู้ลึกซึ้งเนี่ย ถ้าผู้ที่มีภูมิลึกซึ้งก็จะรู้ว่า ผู้ที่มีบุญบารมีเนี่ยนะจะมีองค์ประกอบในการ อย่างพระมหากษัตริย์นะ ที่ท่านก็บำเพ็ญบารมีมาข้ามภพข้ามชาตินี่จะมีองค์ประกอบในการสร้าง ความอยู่เย็นเป็นสุขให้กับประชาชน เหมือนกับคนที่เป็นพ่อแม่ นะที่จะมีองค์ประกอบมีเหตุปัจจัยในการดูแลลูก จะมีบารมีนะที่พ่อแม่ที่ดีนะพ่อแม่ที่ดีนี่จะมีพลังที่ดีๆจะมีพลังบารมีในการดูแลลูกเป็นอย่างนั้นจริงๆ พ่อแม่ของประเทศก็เหมือนกัน พ่อแม่ของประเทศที่ดีๆจะมีพลังมีองค์ประกอบในการดูแล นะในการดูแล นะลูกๆนะในการดูแลประสงค์นิกร นะจะมีบารมีนั้น นะมีแม่บารมีไม่รู้จะอธิบายยังไง นะเป็นพลังกุศล เป็นพลังกุศลยิ่งบางองค์นี่มีบุญด้วยเลยอย่างในหลวงรัชกาลที่9ท่านมีบุญชำระกิเลสได้ด้วยมีกุศลที่ท่านทำความดีกับพ้องชนมาข้ามภพข้ามชาติมา นั่นเป็นเรื่องอย่างนั้น นะในสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเกิดพลังความดีขึ้น พลังความดีอันนี้จะเป็นพลังที่มีองค์ประกอบต่างๆในการทำประโยชน์ให้กับประชาชนนี่ได้มากอย่างนี้เป็นต้น และจะมีซ้อนอีกว่าถ้าประชาชนทำความดีกับท่าน ก็จะได้กุศลที่เยอะ เขาก็รู้ว่าถ้าทำความดีกับท่านนี่จะได้กุศลเยอะทำความดีกับท่านนี่ก็ทำให้ท่านเนี่ยได้บริหารได้ดีแล้วตัวเองก็ได้กุศลไปด้วยมันเป็นพลังซ้อนไปซ้อนมา เป็นพลังซ้อนไปซ้อนมาอยู่อย่างนี้ ในหลวงท่านทำความดีกับประชาชนก็จะเป็นบารมีของท่านที่เป็นบารมี เป็นประโยชน์ให้กับประชาชนแล้วก็เป็นบารมีคุ้มครองท่านและประชาชนทำความดีกับในหลวง ก็ น่าทำให้ในหลวงนั้นทำประโยชน์ให้กับพ้องชนได้ดีขึ้นแล้วก็เป็น วิบากดีเป็นพลังกุศลน่ะ เป็นวิบากดีเป็นพลังกุศลของประชาชนเหมือนกัน น่ะ เหมือนกับที่พระเจ้าตรัสว่า นะการทำความดีกับ สัตว์เดรัจฉานก็ไม่สู้กับคนทำกับคนธรรมดาก็ไม่สู้ทำกับพระอริยะ นะทำกับพระอริยะโสดาก็ไม่สู้สกิทาสกิทาก็ไม่สู้อนาคาอนาคาก็ไม่สู้อรหันต์อรหันต์ก็ไม่สู้โพธิสัตว์โพธิสัตว์ก็ไม่สู้พระพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เป็นอย่างนั้นไปเป็นลำดับลำดับอย่างนั้นน่ะ คนจะรู้ว่า คือคนที่มีเชื้อพุทธะนี่จะรู้ คนมีเชื้อพุทธะนี่จะรู้ว่าถ้าได้ทำความดีกับคนดียิ่งคนดีที่ลดกิเลสได้คนดีที่มีอริยธรรมนี่ก็ยิ่งเป็นมหากุศลต่อตนเองและผู้อื่น นะคือก็เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วก็เป็นมหากุศลต่อตนเองอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้พระเจ้าท่านก็ตรัสไว้ ว่าการทำความดีกับคนที่มีใจบริสุทธิ์ปฏิบัติมรรคมีองค์8นี่ได้ อานิสงส์เยอะที่สุดนะอย่างนี้เป็นต้น นะพระเจ้าท่านก็เลยตรัสไว้อย่างนั้น นั่นคือสิ่งที่เป็น DNA ที่อยู่ในจิตวิญญาณของคนไทยมานะ ของชาวพุทธแท้ก็จะเป็นเช่นนั้น เพราะเป็นจิตวิญญาณที่เป็นอยู่อย่างนี้ก็เหมือนกันกับที่พระเจ้าตรัสว่าการทำความดีกับพ่อแม่พ่อแม่ที่ดูแลลูกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี นะลูกที่กตัญญูต่อพ่อแม่ก็เป็นสิ่งที่ดี นะ ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีอย่างนี้เป็นต้นนะ ลูกที่ กตัญญูต่อพ่อแม่นะในครอบครัวนั้นลูกกตัญญูต่อพ่อแม่ก็จะเป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดความเจริญต่อลูก นะอย่างนี้เป็นต้นนะเป็นวิบากดี นั่นเป็นสัจจะอย่างนี้ <coughs> พ่อแม่ที่ ดูแลลูกก็เป็นมงคลพระพุทธเจ้าก็ตรัสพ่อแม่ก็ต้องดูแลลูกนะมีจิตวิญญาณที่ปรารถนาดีต่อลูก ก็เป็นมงคลต่อชีวิตของพ่อแม่ ลูกที่กตัญญูต่อพ่อแม่ก็เป็นมงคลต่อชีวิตลูกในมงคล38พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสไว้อย่างนั้นเนี่ยก็เป็นสัจจะอย่างเงี้ยนะเป็นความผูกพัน นะความรู้จักสัจจะที่มีข้ามภพข้ามชาติสำหรับคนที่มีธรรมะ นะนี่เป็นสัจจะอย่างนี้ ส่วนคนที่ธรรมะเขาไม่ถึงเขาคิดไม่ออก เขาคิดไม่ออกอย่างคนที่เขา ไปประท้วงที่จะปฏิรูปจะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์นี่เขาคิดไม่ออกว่าทำไมประชาชนชุดหนึ่ง นะประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศไทยนี่ถึงได้ นะเคารพ พระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์เขาคิดไม่ออกเพราะเขาไม่ได้ นะบำเพ็ญความดีในความกตัญญูเนี่ยมามากพอ เขาไม่ได้เห็นคุณค่าของความกตัญญูรู้คุณญาณเขาไม่ถึงมันก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกันนะญาณเขาไม่ถึง ญาณเขาไม่ถึงเขาไม่ได้ทำความดีมากพอที่ได้รู้จักสิ่งนี้ นะแต่กิเลสครอบงำเขา แต่กิเลสครอบงำเขาทำให้เขาคิดอีกแบบหนึ่งว่าเอ๊ะน่าจะ เท่าเทียมกันนะ น่าจะเท่าเทียมกัน เขาจึงไปประท้วงเพื่อให้เท่าเทียมกันนั่นภูมิของเขาอยู่อย่างนั้นคนแต่ละคนน่าจะเท่าเทียมกัน ซึ่งเขาไม่มีภูมิว่าแม้แต่พ่อแม่ลูกก็ไม่เท่าเทียมกันหรอก ลูกก็จะต้องเคารพพ่อแม่อย่างนี้เป็นต้นนะโดย จะเป็นอย่างเงี้ย ในประเด็นที่พ่อแม่เลี้ยงดูมาลูกก็ต้องเคารพพ่อแม่ อันนี้แม้แต่พ่อแม่เขาเองก็ยังไม่เคารพเขาเลยคิดไม่ออกเลยอย่างอื่น นะ ไม่รู้จะว่ายังไงนะในประเด็นนั้นนะพ่อแม่ก็ต้อง ดูแลลูก นะ ปรารถนาดีต่อลูก อาจารย์จะอธิบายยังไงเนาะนะคนเหล่านี้เนี่ยแต่ภูมิเขาไม่ถึงหรอก ภูมิเขาไม่ถึงเขาก็เลย มันเข้าใจยาก ข้อมูลใหม่เขารับข้อมูลใหม่ก็เป็นข้อมูลที่ไม่มีธรรมะไง มันก็เลยงงงเมาเมาตื้นๆนะจิตวิญญาณที่ตื้นๆเขินๆน่ะนี่ที่เขาอยากจะไปชุมนุมไปมาเนี่ยปฏิรูปสถาบันเนี่ยนะหรือแม้แต่เขาทำไม่ดีกับสถาบันที่ผ่านๆมาไม่กี่วันมานี้เองนะโอ้โหแสดงพฤติกรรมหยาบคายจาบจ้วง นะต่อสถาบันนี้อันนี้คือเขาไม่รู้จริงๆนะเราจะชัดว่าโอ้แบบนี้เขาจะมีวิบากมาก นะเขาไม่รู้ถึง ความดีของแต่ละชีวิตอย่าว่าแต่สถาบันเลยความดีของคน ทั่วไปนี่ต้องเคารพเลย ความดีของคนทั่วไปของใครของใครต้องเคารพเลย นะไม่ต้องพูดถึงผู้ที่ทำความดีที่มากต่อประเทศชาตินั้น ยิ่งจะต้องเคารพ นะ แต่เขาคิดไม่ออกนะแม่อาจารย์ก็อธิบายไม่เก่งจะอธิบายยังไงเนาะนะ ความเป็นผู้นำเนี่ย อาจารย์เคยยกตัวอย่างว่าความเป็นผู้นำของคนในสังคมเอางี้คนในชุมชนในสังคม อาจารย์อธิบายอย่างนี้ว่า มีการทำดีมีความเป็นผู้นำ แล้วคนในสังคมนั้นก็เคารพ นะคนในหมู่บ้านเนี่ยเคารพผู้นำ ที่ท่านเป็นผู้เสียสละ ทำประโยชน์ให้คนในหมู่บ้าน เราจะไปลบล้างความเคารพเขาได้ไหม ไปลบล้างได้ไหม ไม่ได้ลบยังไงเขาก็ยังเคารพเหมือนเดิมมาแหละ ต่อให้มีการเลือกตั้งคนมาเป็นผู้ใหญ่บ้านซึ่งท่านนี้ก็ไม่ได้ลงเลือกตั้งกับเขาหรอกแต่ก็ยังทำความดีกับคนในหมู่บ้านอยู่อย่างนั้นน่ะ ท่านก็ทำไปของท่านแล้วคนก็เคารพศรัทธาท่านไม่ได้ลงเลือกตั้ง อ้าวเขาก็เลือกตั้งขึ้นมามีผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาก็อ้าวเป็นผู้ใหญ่บ้านเลือกตั้งก็ขึ้นมา แต่ประชาชนจะหมดการเคารพคนดีที่ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนั้นไหมหมดไหม ไม่หมดแล้วจะพยายามไปลบความ การเคารพการปรารถนาดีต่อกันการทำดีต่อกันของประชาชนได้ไหม ไม่ได้ทำยังไงก็ทำไม่ได้มันเป็นเนี่ยวิญญาณอย่างเงี้ย ทำไงเขาจะเข้าใจอันนี้นะอาจารย์ก็แม่ เป็นความลึกซึ้งอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง แม้แต่เอาอาจารย์อย่างเงี้ยอาจารย์เล่าให้ฟังนะว่าแม้แต่เขาเนี่ย ใครก็ตามได้องค์ประกอบดีๆมาในชาตินี้ ใครได้เป็นอะไรใครได้องค์ประกอบดีๆมาในชาตินี้เนี่ย องค์ประกอบดีๆได้ไงแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ อ้าวมีชื่อเสียงมีอำนาจวาสนามีอะไรจะเรียกว่าอะไรนะมีทรัพย์สินเงินทอง มีคน เคารพนับถือแง่นั้นเชิงนี้ <coughs> แบบธรรมดาทั่วไปนะเอาแบบธรรมดาทั่วไปนี่ หรือเจ้าของห้างร้านต่างๆนี่อย่างนี้เป็นต้นนะเอาเจ้าตัวอย่างนะเจ้าของบริษัทเจ้าของห้างร้านต่างๆนี่ก็อ้าวก็มีทรัพย์สมบัติมีลูกน้องมีอะไรอะไรนะมีเขาเรียกว่าอะไรก็มีลูกน้องเนาะ มีบริวารของเขาเนี่ย ของบริษัทไหนกันแล้วแต่ ถามจริงแต่ ในขณะที่ จริงๆเนี่ยคือสิ่งนั้นน่ะคือกุศลที่ทำกันมาข้ามภพข้ามชาติมานะ แม้มันจะไม่ยั่งยืนเพราะว่าถ้าไม่ได้ทำความดีเพิ่มมันก็จะไม่ยั่งยืน เอาละเป็นกุศลที่ทำกันมาข้ามภพข้ามชาติเนี่ย เราจะไปเปลี่ยนแปลงได้ไหมไปเปลี่ยนแปลงให้เท่าเทียมกันหมด ให้เจ้านายเข้ามาเป็นลูกน้องให้ลูกน้องไปเป็นเจ้านายหรือให้คุณไปเป็นเจ้านายแทนมันจะได้ไหม บริษัทไหนก็ช่างได้ไหม ไม่ได้มันเป็นความดีของแต่ละคนที่เขาทำกันมาเนี่ยเป็นกุศล อาจารย์จะอธิบายยังไงวะเนี่ย นะ คุณจะมาเท่าเทียมกันไปหมดเนี่ยมันไม่ได้หรอกมันจะไปเท่าเทียมกันยังไงอ่ะ แม้แต่ บริษัทเลวๆนะ บริษัทที่โอ้โหบางที เจ้านายก็ไม่ได้เรื่องด้วยซ้ำนะเอารัดเอาเปรียบของเอารัดเปรียบลูกน้องด้วยซ้ำ ในระหว่างนั้นน่ะกุศลเขายังออกฤทธิ์คุณจะไปยับยั้งเขาได้ไหม เจ้านายที่โอ้โหแต่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นด้วยซ้ำ เจ้านายที่เอารัดเอาเปรียบ คุณมีบริษัทอะไรก็ช่างอ่ะ แล้วคุณก็เอาเงินเดือนมากกว่าเขา คุณเอาเงินเดือนมากกว่าเขา <coughs> แล้วคุณจะให้มันเท่าเทียมกันได้ไหม อย่างสมมติบริษัทของธนาธรสมมติ ธนาธรก็เอาเงินเดือนมากกว่าเขา แล้วใครจะไปบังคับให้เขาเอาเงินเดือน ไม่ได้คุณต้องเอาเงินเดือนน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า คุณต้องมีสวัสดิการน้อยกว่าคุณต้องมีอะไรน้อยกว่า ลูกศิษย์อะไรนะ พนักงานน่ะ คุณต้องเอาน้อยกว่าพนักงานเอาน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่ามันได้ไหมมันได้ไหมมันเท่าเทียมกันได้ไหม มันไม่ได้หรอก มันไม่ได้หรอก แล้วคุณจะไปห้ามพนักงานของคุณที่เขาให้ความเคารพคุณน่ะมันได้ไหม ห้ามว่าอย่าเคารพอย่าเคารพเพราะว่าธนาธรเป็นคนให้เงินเดือนพนักงานน่ะ ให้เงินเดือนให้มีชีวิตอยู่เนี่ย แล้ว ใครก็ตามน่ะจะไปห้ามว่าเอ้ยอย่าเคารพเจ้านายคุณนะอย่าเคารพเจ้านายคุณนะมันได้ไหม ถ้าเขากตัญญูเขาซาบซึ้งในสิ่งนั้นนะมันได้ไหม มันไม่ได้ จะไปเปลี่ยนแปลงได้ไง มันเปลี่ยนไม่ได้ นี่ก็เล่าให้ฟังอย่างเงี้ยอย่างอื่นๆก็เหมือนกันนั่นแหละแต่จะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะทีนี้พอคุณทำชั่วมากเข้ามากเข้ามันจะเปลี่ยนนะ แต่ที่ยังเปลี่ยนไม่ได้ตอนที่ความดีของธนาธรยังออกฤทธิ์นี่อาจารย์พูดชัดๆอย่างเงี้ยนะพูดให้รู้จักสัจจะเขาจะทำความดีมาแต่ปางไหนก็แล้วแต่ปางนี้เขาก็ทำให้เขามีทรัพย์สมบัติ มีอะไรของเขา แล้วก็มีพนักงาน แล้วเขาก็เลี้ยงพนักงานเขาไป นะเขาก็ต้องให้เงินเดือนให้อะไรไปพนักงานเขาก็อยู่รอดได้กินได้ใช้เพราะธนาธรเขา อย่างนี้เป็นต้นนะยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเงี้ย ในระหว่างที่คุณยังทำความดีถ้าคุณยังดีอยู่ยังซื่อสัตย์พอสมควร หรือแม้แต่คุณจะขี้โกงอะไรก็ตามเถอะนะเอาถ้าคุณยังมีองค์ประกอบดีๆอยู่มันก็ยังจะคงอย่างนั้นไป แต่ถ้าคุณเริ่มไม่ซื่อสัตย์จริงๆแล้วคุณก็เริ่มไม่ซื่อสัตย์นั่นแหละคุณก็เอา ค่าตอบแทนอะไรที่มากเกินไปสมมติมันมากเกินไปเลี่ยงภาษีสมมตินะนี่สมมติ คุณเลี่ยงภาษีคุณใช้ อะไรล่ะเชิงนโยบายอะไรก็ว่าไปเนาะ ร่วมมือกับรัฐบาล บางคนในบางยุค ทุจริตเชิงนโยบายอะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็เอารัดเอาเปรียบไปหรือคุณจะทำไม่ดีแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ พอคุณทำไม่ดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆคุณคิดว่านั่นแหละพอทำไม่ดีไปเรื่อยๆนั่นแหละเนี่ยอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าถ้าเขาทำไม่ดีไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเสื่อมนะบริษัทเขามันจะเสื่อม อำนาจของเขามันจะเสื่อมไปเรื่อยๆจากองค์ประกอบดีๆเนี่ยเขาสามารถที่จะเอามาทำความดีต่อได้เขาจะทำความดีแง่ไหนเชิงไหนต่อสังคมเนี่ยเขามาทำต่อได้แต่ทีนี้เขาไม่มาทำต่อแต่เขาเอามาทำสิ่งที่ไม่ดี พอเขาเอามาทำสิ่งที่ไม่ดีมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆสิ่งที่เขาเป็นอยู่มันจะเสื่อมไปเรื่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆเพราะ สภาพดีๆนะมันจะหมดไปและสภาพที่ไม่ดีเนี่ยมันจะ เข้ามาแทน นี่คือสัจจะอย่างนี้สุดท้ายมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆในชาตินี้จะเสื่อมเท่าไหร่ก็ตามในชาติต่อๆไปก็จะเสื่อมไปอีกอีกไปอยู่อย่างนี้ นี่ไม่ใช่แต่ธนาธรคนอื่นๆก็เหมือนกันในยะเดียวกัน ถ้าใครได้องค์ประกอบดีๆมาระหว่างพลังความดีนั้นออกฤทธิ์นี่จะไปเปลี่ยนแปลงได้ไหม ไม่ได้แล้วถ้าเขาทำความดีต่อตกลงมันจะดีขึ้นหรือแย่ลง มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นข้ามภพข้ามชาติไปในชาตินี้ก็จะดีขึ้นชาติต่อไปก็ข้ามภพข้ามชาติไปอย่างนี้เป็นต้นนะใครก็ใครเถอะอันเนี้ยมันจะเป็นสัจจะอย่างเงี้ย แต่ถ้าทำไม่ดีล่ะ ถ้าทำไม่ดีมันจะเสื่อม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 ไปเรื่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆนี่คือสัจจะอย่างนี้ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็เช่นเดียวกัน ถ้าก็ทำความดีมาข้ามภพข้ามชาติมา ถ้าท่านทำความดีต่อเนื่องต่อเนื่องในระหว่างที่ความดีท่านยังออกฤทธิ์ใครจะไป ล้มล้างใครจะไป เรียกว่าอะไรก็ไปล้มล้างนี่แหละใครจะไปล้มล้างได้ไหม ไม่ได้นะ ใครจะไปล้มล้างไปทำลายอะไรไม่ได้ระหว่างความดีออกฤทธิ์อยู่เนี่ยนะคุณจะไปทำยังไงก็ล้มล้างไม่ได้ ถ้าท่าน ความดีของท่านยังออกฤทธิ์อยู่ทีนี้ถ้าท่านทำความดีเพิ่มทำความดีเพิ่มทำความดีเพิ่มสถาบันกษัตริย์เนี่ยนะและพระบรมวงศานุวงศ์ถ้าท่านทำความดีเพิ่มทำความดีเพิ่มทำความดีเพิ่ม ใครจะไปล้มล้างได้ไหม ไม่มีทางเลยไม่มีทางเลยอย่าว่าแต่สถาบันกษัตริย์เลยเอาแค่หัวหน้าบริษัทอะไรอะไรนี่ก็ยังไม่มีใครไปล้มล้างใช่ไหม ขนาดมีกษัตริย์ที่อยู่ในบ้านในเมืองที่มีอำนาจมากกว่ามีอะไรมากกว่าจะไปล้มล้างจะไปทำลายบริษัทไหนบริษัทไหนได้ไหมถ้าเขามีความดีคุ้มครองไปทำลายได้ไหมไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่คิดจะไปทำด้วย จะดลใจให้ไม่คิดจะไปทำต่อให้อยากทำก็จะทำไม่ได้ เพราะมีความดีอยู่ของใครของใครคุ้มครองตัวเองอยู่ นี่คือพลังความดีที่คุ้มครองอยู่ แล้วคนเหล่านั้นจะไปทำลายสถาบันกษัตริย์ได้ไหม ก็ไม่ได้อีกถ้าสถาบันกษัตริย์มีความดีคุ้มครองตัวเองอยู่ ใครจะไปทำอะไรก็ไม่ได้นี่อาจารย์กำลังอธิบายพลังความดีนะ ว่าใครจะไปทำลายพลังความดีนั้นเป็นไปไม่ได้หรอก ใครจะไปทำลายความดีของใครของใครเนี่ย ถ้าคนคนนั้นมีความดีคุ้มครองเนี่ยจะไปทำลายเขาไม่ได้จะไปทำลายองค์ประกอบเขาไม่ได้ จะคิดแค่ไหนก็ทำไม่ได้เหมือนพระเทวทัต เหมือนพระเทวทัตจะไปทำลาย พระพุทธเจ้าไปทำลายพลังความดีพระพุทธเจ้าที่คุ้มครองพระพุทธเจ้าอยู่เนี่ยจะไปทำไม่ดีแง่นั้นเชิงนี้นี่จะไปทำจนเสียหายหนักเลยได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ทำไมไม่ได้ล่ะ ก็ พระพุทธเจ้ามีความดีมาเยอะแล้วทำต่อหรือหยุดทำท่านทำความดีต่อ ใครจะไปทำอะไรกับท่านไม่ได้ ถ้าทำความดีต่อ มีแต่ไปทำได้บ้างนิดๆหน่อยๆก็ตามวิบากของท่านที่จริงๆท่านทำ โอ้โหวิบากไม่ดีของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านทำไม่ดีมาเยอะกว่านั้นอีก พระพุทธเจ้าท่านทำไม่ดีมาเยอะกว่านั้นอีกปางที่ท่านยังไม่บำเพ็ญน่ะแต่ท่านรู้ว่าไม่ดีแล้วท่านหยุดทำท่านทำแต่ดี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 มา ในพระไตรปิฎกที่32ข้อที่392เนี่ย พระพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วว่าท่านพลาดทำไม่ดีอะไรมาบ้างแล้วท่านก็หยุดทำแล้วท่านทำความดีมาในพระไตรปิฎกที่11ข้อที่130เป็นต้นไปจะเห็นเลยแต่ทำความดีมาความดีมามาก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 แม้ท่านพลาดทำไม่ดีมาเยอะเนี่ยนะพลาดทำไม่ดีมาเยอะนะก็ สิ่งนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ นะ พลังความไม่ดีนั้นที่ท่านต้องรับวิบากด้วยนะรับแล้วก็หมดไปส่วนหนึ่งด้วยแต่ด้วยท่านทำความดีเยอะความดีก็ดันออกไปพลังร้ายนั้นหลายอันเข้ามาไม่ได้เลยไม่เข้ามาเลยและมีเศษบางอันที่หลุดมาได้ ก็มีบางอันหลุดมาได้เพราะว่า นะพลังความดีดันออกไปเนี่ยดันออกไปแล้วมันดันไม่สามารถจะดันออกไปหมดได้ นะวิบากที่พลาดทำมาก็หลุดมาได้บ้าง ก็ พระองค์ก็ต้องได้รับความเสียหายบ้างแต่ก็ไม่มากนะได้รับความเดือดร้อนบ้างแต่ก็จะไม่รุนแรงเพราะว่าพลังความดีเยอะคอยคุ้มครอง ดีดูดดีเข้ามาดันร้ายออกไปอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็เล่าให้ฟัง พระมหากษัตริย์ก็เช่นเดียวกันท่านก็ทำความดีมาข้ามภพข้ามชาติมานะใครจะไปทำลายไม่ได้หรอกแม้แต่บริษัทอาจารย์ถึงบอกว่าแม้แต่ผู้นำครอบครัวหรือว่าบริษัทใดๆองค์กรใดๆหมู่กลุ่มใดๆที่มีความดีมาข้ามภพข้ามชาติใครจะไปทำอะไรก็ไม่ได้ ระหว่างความดีนั้นออกฤทธิ์ ใครจะไปทำลายไม่ได้ ใครไปทำลายไม่ได้ ทำยังไงก็ทำไม่ได้ยกเว้นมีวิบากเท่านั้นเองท่านมีวิบากของท่านนะ ถ้ามีวิบากทำลายได้นะวิบากนั่นแหละจริงๆตัวทำร้ายจริงๆไม่ใช่คนอื่นหรอกเป็นวิบากร้ายของท่านน่ะไปยืมไปดึงไปดน คนสัตว์เหตุการณ์มาทำลายอันนี้ได้ แต่ระหว่างความดีออกฤทธิ์นี่ใครจะทำลายได้ไหม ไม่ได้แล้วถ้าทำความดีเพิ่มล่ะจะเป็น หัวหน้าครอบครัวหัวหน้าหน่วยงานชุมชนสังคมหรือหัวหน้าประเทศชาติ นี่กษัตริย์เนี่ยถ้าท่านทำความดีเพิ่ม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 ใครทำลายได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ จะไปทำอะไรไม่ได้ยกเว้นวิบากร้ายของท่านที่จะทำให้เกิด ข้อไม่ดีแง่นั้นเชิงนี้ได้บางส่วน นะที่บางอย่างอ้าวรับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นด้วยอย่างนี้เป็นต้น นะเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าก็มีวิบากร้ายบางส่วน ที่จะต้องรับเหมือนกัน รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้น นี่คือสัจจะอย่างนี้